สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆจำถั่วที่เราปลูกเมื่ออาทิตย์ก่อนได้ไหม
ใช่ พี่แอมครับ วันนี้เรามาเก็บถั่วเหรอครับ
โอ้โหน้องโก้จะเก็บยังไงเนี่ยถั่วเกิดแค่นี้เอง
อุ้ยทำไมมันเหลือแค่นั้นล่ะพี่แอม
ก้านกมันมาจิกกินน่ะน้องโก้เนี่ยเหลือแต่เปลือกดูสิ ไม่รู้ว่าเป็นนกหรือหนูงั้นวันนี้เรามาไถแล้วก็ปลูกใหม่กันดีไหมครับ
ดีครับพี่แอม
มาน้องโก้เอารถ
ถอนเลย โอ้โห
โอ
ดูสิ้
ยอันนี้ลากยาวมากเลยอะ
เกิดอย่าง อุตส่าห์เกิดไปแล้ว นกหรือหนูไม่รู้มาจิกโอ้โห โอ้โอคน โอ้ my god เฮ้ยทำไมมันเป็นสีม่วงอ่ะ
สีชมพูชมพู
คนนั่งไปก่อน ดูสิพี่แอมเหมือนเป็ดอะปากเป็ด
<laughs> เหมือนจริงแหละนั่นก็ปากเป็ด <laughs> นี
นี่ต้น่ถั่วที่เราเก็บได้ไม่เต็มรถเลยอ่ะพี่แอม
โอ้โหน้องโก้ขนาดเกิดไม่ครบแล้วเนี่ยยังครึ่งกระบะรถเลยถ้ามันเกิดเต็มไปหมดอ่ะมันเต็มกระบะรถเลยนะเนี่ย
ใช่
มาแล้วก็เคลียร์พื้นที่ครับ เอารถไถดันมา แล้วก็เอามากรอง
ว้าว
ปรับหน้าดินเลยครับน้องโก้
โอเคครับ
เอาให้เรียบๆเลยนะ โหโหล้อฟรีเลย
ไป ไปเลย
โอเคน้องโก้ปรับหน้าดินเสร็จแล้วเอารถพรวนดินมาครับ
นี่ รถพรวนดิน รถพรวน ดิน รถพรวน ดิน
เป็นร่องพอดีเป๊ะ โอเคน้องโก๊ะพรวนดินเสร็จแล้วเอารถหว่านเมล็ดพันธุ์มาครับ
โอเคครับ ชื่อ แต่เมล็ดพันธุ์เหรอพี่แอม
นี่ครับไป เมล็ดพันธุ์หมดแล้ว
No, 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 no.
น้องโก๊ะ เอาไม่รอเลยไม่รอเลยไม่รอเลยนะน้องโก๊ะ
ไม่ไหวแล้ว เก้าอี้โยกแล้ว พี่แอมหวานยังไงเนี่ยให้มันเข้ารถ
น้องโก๊ะ โอเค วางเสร็จเรียบร้อย มาเลยพี่แอม มาขั้นตอนสุดท้ายโรยดินปิดหน้ากันนกกับหนูมากิน
จ้า
มา โรยดิน
โอมากาเสะ
โอมากาเสะ โอเคเพื่อนๆ ครั้งนี้ก็ขอให้มันขึ้นเขียวเต็มบ่อของเราเลยนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาดูกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องลาไปก่อน เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ไหนมันขึ้นยังไงไหนยัง
โอ้ยน้องโก๊ะมันยังไม่ขึ้นครับ